สวัสดีค่ะ มาพบกับพราวในช่อง Praw's Kitchen นะคะ ห่างหายกันไปเป็นเดือนเลยนะคะ หลายๆท่านยังถามหาว่าเมื่อไรจะกลับมาทำคลิปนะคะ วันนี้ได้ฤกษ์แล้วค่ะ แต่วันนี้พราวไม่ได้กลับมาคนเดียวนะคะ พราวกลับมาพร้อมผลิตภัณฑ์ใหม่ที่อยากมานำเสนอค่ะ นี่เลย กล่องนี้มีอะไรเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อคุณเปิดมาก็จะเจอแพ็กเกจแบบนี้ค่ะ ในนี้จะมีชุดคางหมูย่างน้ำจิ้มแซ่บนะคะ ส่วนนี้นะคะพราวจะห่อฟอยล์มาให้เพื่อให้เขาเนี่ยเก็บอุณหภูมิได้นานยิ่งขึ้นนะคะ มีความหลุด นี่นะคะ เปิดมาเนี่ยคุณก็จะเจอกับ นี่ก่อน ขอนี่ก่อน นี่ค่ะ คางหมูย่างนะคะ ตัวนี้พราวจะใส่ซอสเพิ่มเข้าไปให้นะคะ เพื่อให้เขาเวลาอุ่นเนี่ยมีความชุ่มฉ่ำมากยิ่งขึ้นนะคะ ทานคู่กับน้ำจิ้มแซ่บค่ะ ตัวนี้หลายๆท่านรู้สึกปลาบปลื้มมาก พราวใช้พริกเขียวมะนาวคั้นสด น้ำตาลมะพร้าวแท้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอร่อยมาก ถ้าใครรู้สึกว่าอยากทานแป้งๆด้วยก็จะมีนี่ค่ะ มาพร้อมเส้นหมี่สามารถสั่งเพิ่มได้นะคะ นี่ในเซ็ตก็จะมีประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีกระเทียมเจียวอีกอย่างหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตจัดเก็บสักครู่ ส่วนวิธีการอุ่นนะคะ หลายๆท่านถามมาว่าการอุ่นเนี่ยจะอุ่นยังไงให้รสชาติและรสสัมผัสเนี่ยยังดีเหมือนทำใหม่ๆนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้พระเพิ่งเอาออกจากช่องแช่แข็งนะคะ ก็จะมีความยังแข็งอยู่ คุณก็แค่เอาออกมาไว้ข้างนอกนะคะ จนเขานิ่มนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกว่าเอ้ยไม่เย็นจับแล้วไม่ค่อยเย็นละ แล้วคุณก็ฉีกซองนะคะ สามารถอุ่นได้ในไมโครเวฟ เตาทอด เตาอบ หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าใดๆที่คุณมีที่บ้านนะคะ ส่วนเรื่องของไมโครเวฟนะคะ ถ้าเกิดคุณใช้วัตต์สูงๆเนี่ย ก็ลองสักประมาณ 30 วินาทีนะคะ รอดูว่าเขาเริ่มอุ่นเริ่มร้อนหรือยังนะคะ หรือถ้าระบบเตาไมโครเวฟใครมีระบบย่างด้วยก็จะดีมากนะคะ ส่วนถ้าเป็นเตาอบหรือเตาทอดนะคะ หม้อทอดเนาะ หม้อทอดที่บ้านไม่มี ถ้าเป็นหม้อทอดเนี่ยค่ะ เราจะใช้อุณหภูมิประมาณ 150 องศานะคะ ก็อุ่นเขาจนเขามีกลิ่นหอมหรือมันได้แตกตัวนิดนึงนะคะ แล้วคุณก็สามารถเอามาทานได้แล้วค่ะ ส่วนเรื่องการจัดเก็บนะคะ สามารถแช่เย็นได้ 2 วันค่ะ เพื่อรสชาติและรสสัมผัสที่ยังดีนะคะ ส่วนถ้าใครยังไม่ทานตอนนี้สามารถแช่แข็งได้ค่ะ แต่ระหว่างแช่แข็งต้องคอยดูถุงนะคะ ว่ามันมีฉีกขาดหรือเปล่านะคะ ไม่งั้นรสชาติและรสสัมผัสเขาจะเปลี่ยนไป สามารถเก็บในช่องแช่แข็งได้ 2 อาทิตย์นะคะ ถ้าใครเห็นแล้วรู้สึกอยากลองทานบ้างนะคะ สามารถติดต่อพราวตามช่องทางข้างล่างนี้ หรือจะโทรมาสอบถามการจัดส่งก่อนก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนี้พราวจะพยายามอัปเดตคลิปใหม่ๆ ทั้งทำอาหารและก็คอนเทนต์ดีๆมาฝากกันอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ